ทำไมเราต้องมาจัดไอ้พวกนี้ด้วยเนี่ย
ไม่เข้าใจถึงความเท่
งั้น แมลงสาบเนี่ยนะ ไอ้ เราจะจับไอ้บ้านี่ไปทำไมวะ
มึงว่ามึงกล้าจับแมงสาบเหรอ
ถ้าจับเอาไปทิ้งเหรอ
คิดมากเลย
พอได้มั้ง
คิดมากคิดมากคิดมากเลย
จับด้วยมือเปล่า
ข้างข่าวจะจับไอ้บ้านี่ทำไมวะ ไม่มีทางเลือกเลยกัน ไอ้เหี้ยงู
มึงถึงไม่มีทางเลือกวะ
บ่อ จับไอ้นี่ก็ด้วยไม่เอา
อืมเอ้ยแล้วก็ปอง
อะไรอะอะไร what is it what your name จิ้งจก
กิ้งก่า
easy easy เลยง่าย
คิดมากๆอยู่เพราะกรงเล็บมันก็น่าจะคมอยู่นะไอ้ยี่ปู
ไม่โกงมันจิ้งจกกระจอก
เอายี่นี่กู
นี่ไม่กุ้งอันนี้นี่กุ้งนี่ว่ะอันนี้ปู
กุ้ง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 อยู่
เอาที
tier เดียวแมงสาบเลยอยู่ได้
มันไม่มีทางเลือก
เฮ้ยจับด้วยมือเปล่าได้ไอ้สัตว์
กบเนี่ย กบนี่ easy แต่ว่าพอได้แล้วกันเพราะว่ามันจับยากอยู่
เออแมงปอนี่ easy
แมงป่อ แมงป่อ
อร่อยด้วย
cricket อันนี้คิดมากเพราะว่ามันจับยาก
easy
ไอ้ยืดภาพ
มัน
เออมันตีน
ไม่จับ
มึง
ตีน
ยากมัน
ไม่จับ
เจ็บ
แค่ดีด
ไม่จับงูนี่
สภาพ
ไม่จับไอ้ยี่ปูปูพอได้อยู่
ปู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 เขาเด็ด
ไม่จับ คิดมากเลยนี่
ต่อ
ไปบ่อ
เหี้ยวะนะ
ไปบ่อ
แมงแมงดา
คิดมากๆอีน่ากลัว
คิดมากเหมือนกัน
มันไม่มีทางเลือก
จิ้งจก
จิ้งจกนี่พอได้
ไม่
ไอ้ปิง
ตั๊กแตน
พอได้แล้ว
ตั๊กแตนยงโย
เอ้ยตั๊กแตนไม่โหดกว่าจิ้งหรีดเลยนะทำไมไม่จับวะ
แต่ อันนี้คิดมาก
ตัวเหี้ย
เชี่ยไม่เอา
เออเปิดตัวหนึ่งนะ
ถ้าไม่มีทางเลยจะไปจับ
ปลา
<laughs> จับปลา พอได้อะปลามันไม่ได้จับ
<laughs> easy ดีสัตว์
รออะไรนะ
easy มันจับยากนะปลาไม่ใช่โบตกเบ็ดอะจับด้วยมือเปล่าดิ
ได้แล้ว
อะไรเนี่ยตัวอะไรวะ
ทำไมเหรอ
หมึกเหรอ
ปลาหมึก
หมึกพิษเหรอถ้าเป็นหมึกแล้วก็ไม่เอาดีกว่าสู้ใต้น้ำจับมือเปล่าใต้น้ำไม่เอาตัวอะไรเนี่ย
หมึกธรรมดา เอ้ย <laughs> มึงก็จับง่ายไม่ใช่เหรอหมึกอ่ะ
ไม่ดิถ้าเราใช้มือเปล่าอะ
เราก็จับง่ายใช้มือเปล่าได้
ดำน้ำลงไปจับด้วยมือเปล่านะ
เออมึงไม่เคยได้ยินเหรอจัดเทศกาลล่าปลาหมึกอ่ะลงไปในน้ำอ่ะ
ไอ้ที่ยากไม่ใช่จับปลาหมึกไอ้ที่ยากคือเราจะดำน้ำได้หรือเปล่านกพิราบ
ไอ้ที่ยากคือเอาตัวรอดจากปลาหมึก เฮ้ยนกพิราบจับยากไอ้สัตว์มันบินหนี
ก็จริงอ้าว <laughs> มันก็ต้องจับนกพิราบมันต้องจับยากกว่าแมงปอไม่เหรอไม่ช่างมันเถอะ
ขี้เกียจไอ้สัตว์นกพิราบจับยากกว่ามันบินหนีตั้งแต่เข้าใกล้แล้ว
และคุณเราจะไม่ได้จับมันเพราะว่าไทยไม่มีแรคคูน หนู
แล้วหนูอะ
นี่จับ easy เลยมีแมวใช้แมวจับเลย งู
เฮ้ยมือเปล่าดิไอ้สัตว์อันนี้ใช้มือเปล่า
เต่าเหรอ
ใช่เต่า
อันนี้ได้อยู่เพราะว่าตอน
เฮ้ยเพิ่ม tier ไอ้ไหนดิเพิ่ม tier ไอ้ไหน
ไม่ช่างมัน
เพิ่ม tier ไอ้ไหน
แต่ขาบไอ้เหี้ยนี่คิดมากเลย
แต่ท่าเลย
เชี่ยแมงป้องแมงป้องนี่ไม่จับได้ไหมอ่ะ
แมงปอ แมงปอ
แมงป้องไม่จับนกเชี่ยนี่
นกอีก๋อย
นกทะเลไม่เคยไปทะเลไม่รู้ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน <laughs> หอยทากหอยทากนี่จับกระดองได้อยู่
อีซี่
ไอ้นั่นน่ะไอ้แมงมุมที่มันวิ่งตามเงาอ่ะ แมงมุมทะเลทรายอ่ะประเภทแมงมุมแต่มันไม่ใช่แมงมุม ไม่
แมงมุมอูดแมงมุมอูด
เออแมงมุมอูฐแต่มอสนี่ตอนกลางคืนยังจับพอได้อยู่
easy easy
กระรอกนี่ยาก คิดมาก
กา
ไอ้นี่จับได้
การอก
ไม่ไอ้นี่จับไม่ได้น่าจะมีพิษตัวสี คางคกนี่ คิดมากๆเพราะ
จับนะ
พิษกระต่ายนี่จับได้
ไม่ใช่คางคกอันนี้กบ ไอตัวเล็กที่มึงไอพอได้มันคือเขียด
กระต่าย แมงมุม เหี้ย
อันนี้แมงมุมบอก
มันมีทาง มันมีพิษ
เพราะเพื่อนกูเคยเล่าให้ฟังว่ามันเคยเห็นแมงมุมมันหันไปแป๊บเดียวหันมาอีกทีแมงมุมไม่หายไปเลย
มันก็มี เหี้ยเทียนนี้เลยมันหายไปแล้วเร็วมากด้วยมันจะหยิบทอมมี่กันมายิงระวังนะ ตัวอะไรอะนาวติลุสเหรอ
เราติรุดมันหอยทะเลจัด
ไม่ ไม่ใช่นาวติลุสใน League of Legends อ่ะ
คนละตัวกันที่หาย
มันก็คงจะ
อีซี่เลย